วันนี้ผมจะพาเพื่อนมา ทำระบบน้ำกัน วางระบบน้ำต้นไม้ทำไง จะวางท่อขนาดไหน แล้วหัวสปริงเกอร์กี่หัว เปิด ปั๊มน้ำทีหนึ่งน้ำจะกิน ทีละกี่ลิตร เราจะใช้แป๊บขนาดไหน ไปดูกันเลย มีคำตอบ แปลงนี้ ผมวางไว้นิ้วหนึ่ง เพราะว่า น้ำ1,000 ลิตร ใช้น้ำหนึ่งถังรถ เราก็จะเปิดสปริงเกอร์ได้6หัว2แถว จะกิน30นาทีแล้วย้าย 20นาทีย้าย 30นาทีย้าย คำนวณดูทั้งหมด30หลุมเนี่ย30กองเนี่ย พอดี ชุ่ม ชุ่มทุกต้น เราก็จะสลับเปิดวาล์วเนี่ยครับ การเปิดวาล์วของผมต่อวาล์ว ออก2หัว2ต้น ขึ้น2ต้น แต่ยังไม่ได้ฝัง แล้วก็ซอยเข้าไปเป็น6หุน ข้องอ45แล้วก็วาล์วปิด แล้วก็ไปข้องอ6หุนออก4หุนขึ้นไปสปริงเกอร์ จะใช้เป็นพลาสติกเบากว่าเป็นสแตนเลส เนี่ยข้อดีของมัน แล้วการวางท่อ1นิ้วเนี่ยทำไมไม่วาง2นิ้วหรือ3นิ้วไปเลยท่อเมน มันอยู่ที่น้ำเรา ถ้าน้ำเราเยอะ จะวางกี่นิ้วก็ได้ แต่ถ้าเราวาง พื้นที่เรา ใช้น้ำแค่นี้ 1,000 ลิตร เราจะไปวาง2นิ้ว เปิดแค่20นาที ปั๊มแรงๆก็หมดแล้วครับ อันนี้ผมใช้ปั๊ม แรงครึ่ง แรงครึ่งมันจะคำนวณน้ำออกมา ถึงต้องใช้เมนขนาดนี้เนี่ย